โอเคครับ สวัสดีครับพี่เปี๊ยกครับ
สวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลย
สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่าน <laughs> ทุกท่านนะครับ พบกันทุกวันอังคาร เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ มาให้สม่ำเสมอกันพยายามทำให้สม่ำเสมอนะครับ จะได้มาอัปเดตกันว่าขณะนี้ตลาดเป็นยังไง พี่เปี๊ยกก็มีข้อมูลหลายอย่าง ต่อจากรายการนี้ก็จะมีงานอีกใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่เดี๋ยวมีอีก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 ไลฟ์หนึ่ง
มีของพี่ยิ้ม <laughs> อีกไม้หนึ่งจะเป็นของพี่ยิ้มนะครับ รายการเราก็ค่อนข้างจะฮอต <laughs> อยู่เหมือนกันนะครับช่องของพี่เปี๊ยกเนี่ย ก็ติดตามกันไปนะครับ มีเรื่องเล่าๆกันนะครับ วันนี้มีคนถามถึงเรื่องสะพานเชื่อมคลื่น เอ่อมันเป็นยังไงมันมันมองยังไง มันเป็นเชื่อมมันเชื่อมคลื่นได้ยังไง อันนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ ตอนนี้เนื่องจากตลาดเป็นขาลง
เสียงเสียงเบาไปนิดนึงนะวันนี้เสียงไม่ค่อยเข้มแข็งเสียงขยับขึ้นมาโซนมานิดนึง
อืมโอเค
หรือใกล้ไมค์หน่อยก็ได้
ได้ครับ อันนี้เราจะชัดขึ้นเลยนะครับพี่
อ่าดีขึ้นดีขึ้น
อ้าวโอเค เมื่อกี้มันไกลไกลปากไปนิดนึงครับสะพานเชื่อมคลื่นเนี่ยมันช่วยเราในการที่จะบอกว่าถึงแม้ตลาดตรงนี้เป็นขาลงนะครับจังหวะ rebound ที่มันเกิดขึ้นนะครับ มันจะเป็นตัวหุ้นที่เป็นขาลงหรือตลาดเป็นขาลงเนี่ย มันจะมันจะบอกเราว่า มันจะลงต่อหรือว่ามันกำลังจะกลับตัวเดี๋ยวนะขาหลุดขาหลุด
เสียงหาย
<laughs> พอดีไม่หลุด เดี๋ยวนะครับ แก้ไขนิดนึง เอาละเรียบร้อยเอาละมันจะได้แล้วโอเคไม่หลุดไม่หลุดนิดนึงครับค่อยเล่าในรายละเอียดแล้วกันนะครับ สต็อกนี้หกสิบสี่เนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ใช่ใช่ตอนนี้ก็เหลือสี่
ตอนนี้ก็น่าจะเหลือน้อยกว่านี้แล้ว
เหลือสี่สิบกว่าเล่มแล้วป๊อก
เหลือสี่สิบกว่าเล่มแล้วนะครับ
ก็จะมีซื้อมาเรื่อยๆคือคือสภาพตลาดไม่ดีเราก็เข้าใจนะก็ใครที่
ครับ
คิดว่าจะมีประโยชน์ก็ซื้อไปเพราะว่าเดี๋ยวตลาดกลับมาก็จะได้ทำงานได้เลยนะครับก็เป็นช่วง
ครับ มี
ฝึกฝนนะ
ฝึกฝนใช่ มีมีช่วงจังหวะอย่างเงี้ยมันเป็นจังหวะจังหวะที่เรียนเรียนได้ ยังมียังมีแฟนเพจนะครับ มีสมาชิกถามถามว่าพี่เป๊กจะมีแบบเปิดคลาสสอนไหมแล้วก็สอนแบบเอาหนังสือเนี่ย จะได้เป็นหนังสือเป็นตำราอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็สอนเลยในเรื่องที่พี่รู้แล้วเป็นประสบการณ์ในช่วงจังหวะที่เป็นขาลง แล้วรอจังหวะที่มัน rebound กลับขึ้นไปเป็นขาขึ้น พี่จะมีสอนให้หน่อยไหม
เอ่อ ต้องต้องต้องประมาณปลายปีเพราะว่าตอนนี้เราเก็บข้อมูลอยู่เป็นขาลงอยู่
อืม อืมอืมครับพี่
พอเราเห็น เอ่อเห็นสัญญาณขึ้นเราก็จะอธิบายว่าสัญญาณขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วมันจะขึ้นได้ไกลแค่ไหน
อืมครับครับอืม
เออมีมีแต่ว่าปลายปีไม่ใช่ไม่ใช่คือเราต้องรอให้ตลาดฟื้นตัวระดับหนึ่งก่อน
ก็เลยนี้ อ๋อฮะฮะพี่อ่า
เออแต่ตอนนี้ซื้อไปอ่านก่อนเป็น
ช่วง
pattern เสร็จแล้วเนี่ย
อ่า
ศึกษาไปก่อนแล้วก็เวลาเรียนในคลาสปลายปลายปีจะได้เข้าใจอ๋อมันเป็นอย่างนี้
ครับ ครับอืมดีฮะดีดี มีไว้นะครับเป็นหนังสือเป็นสามัญประจำบ้าน รอบชุดที่แล้วนี่ก็น่าอ่านนะครับเป็นเรื่องของ fundamental ด้วยประกอบประกอบกับตัวเอ่อทางด้านของเทคนิคด้วยคู่คู่กันไปแต่เล่มนี้เล่มหนึ่งของเทคนิคโดยเฉพาะเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เป็นเป็นเทคนิคภาคประสบการณ์อ่ะอาจารย์ป๊อก
เนี่ย ใช่ไหม ภาคประสบการณ์อ่าครับ
ก็คือเป็น tactic จริงๆมันคล้ายๆก๊อปทิปที่เราใส่ทิปเล็กๆเล็กๆทีละทีละบททีละบทไว้
อืม
เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ
ครับครับครับ อ่านง่ายอันนี้อ่านง่ายนะครับ โอเค ในเรื่องของการอ่าน wave แบบไม่ต้องนับ wave เนี่ยทฤษฎีหลักที่ใช้คือทฤษฎีดาวนะครับที่เราจะต้องเห็นฐาน ที่เราจะต้องเห็นสองหยักนะซึ่งในโซนสองหยักตัวสำคัญเนี่ยมันบอกจุดเริ่มต้นจุด confirm แล้วก็จุด take profit ใน wave นะครับ เป็น wave ระดับสั้นเป็น wave ระดับระดับใหญ่คิดแบบเดียวกันไม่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 มีไม่มีแตกแยกนะครับ เข้าใจแบบเดียวเนี่ยเล่นได้ทุกๆในระดับของ time frame ย่อยหรือ time frame ใหญ่นะครับ มีคนสนใจเรื่องของสะพานเชื่อม wave ที่เราใช้ RSI ที่พัฒนาขึ้นมาไปไม่ได้มีแค่ overbought กับ oversold นะครับเป็น ส่วนเรียกว่าโซนแข็งแรงโซน sideway โซนอ่อนอ่อนแอเนี่ยโซนเนี้ยโซนเนี้ยมันจะมีส่วนที่เรียกว่าเป็นสะพานเชื่อมสะพานเชื่อมคลื่นเพื่อที่จะเข้าสู่รอบของ wave ที่เป็นหนึ่งฐานสองจากพักตัวแล้วก็จุด confirm และจุด แล้วก็จุด take profit จากนั้นเสร็จแล้วมันจะเข้าสู่รอบของการจบ wave นะครับ RSI มันจะบอกเราในเรื่องของตัว wave หัว wave ท้าย wave นะฮะมันจะมีสะพานก่อนขึ้น wave ขาขึ้นจะมีสะพานก่อนจบ wave แล้วจะเป็น wave ที่เป็น wave ที่จะไปต่อด้านบนก็จะทำสะพาน อ่านโครงสร้างอย่างเงี้ยนะครับ wave โครงสร้างของ wave มีสาม ระยะ ระยะอ่อนแอ ระยะที่แข็งแรงแล้วก็มีระยะของการระบายของนะครับ อธิบายอย่างเงี้ยซ้ำไปซ้ำมานะครับ ตรงทั้งเข้าหัวนะครับใครมาสามสิบสาม อี พี แล้วเนี่ยต้องได้ยินประโยชน์นี้ซ้ำๆนะครับให้มันเข้าหัวกันไปเลยนะครับ สะพานเชื่อม wave เนี่ยมี เทคนิคในการอธิบายนิดหนึ่งก็คือ คลื่นลูกเก่าเนี่ยมันจะบอกอนาคตของคลื่นลูกปัจจุบันที่เรากำลัง surf อยู่ตรงนี้ได้ว่ามันจะไปโอกาสได้มี ไปด้านบนจะแข็งแรงหรือว่าจะอ่อนแอให้ดูไอ้ ลักษณะของคลื่นลูกเก่านะเป็นตัวเป็นตัวเช็คสัญญาณด้วยนะครับ สะพานเชื่อม wave เนี่ยมันยังบอก มันมันจริงๆอ่ะมันเป็นจุด มันเป็นจุดทำลายจังหวะนะไอ้ที่เราเรียกว่าสะพานเชื่อม wave เนี่ย ในทางจิตวิทยาแล้วเนี่ยมันคือใครก็คิดว่ามันจะไปแต่ฉันยังไม่ไปจะทำขึ้นขึ้นสั้นๆขึ้นเล็กๆให้มันจบเร็วๆนะครับอันนี้แหละครับที่เรียกว่าเป็นสะพานเชื่อม แล้วเป็นสะพานเชื่อมที่จะบอกว่าหลังจากที่เห็นโครงสร้างของตัวสะพานแล้วเนี่ย ถัดไปเนี่ยเราต้องเฝ้าดูแล้วว่ามันจะสร้างคลื่นลูกใหม่ไหมถ้ามันไม่สร้างคลื่นลูกใหม่หรือมันเสียสมดุลลงมาเนี่ยให้รู้เลยว่าระยะของการขึ้นยังไม่มียังไม่ต้องเข้าแล้วก็รอจังหวะในการสร้างสะพานชุดที่สองนะเพื่อจะสร้างชุดใหม่ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ คร่าวๆให้ฟังนะฮะพี่จะต้องเห็นภาพอย่างเงี้ยครับ เมื่อมีทางลง ดูเหมือนตรงนี้เรียกว่ามีมีเป็น new low เห็นไหมครับอ่า แต่จริงๆแล้วในระดับของตัว RSI เนี่ยเขาลงมาอยู่ในระดับที่เป็นระดับเดิมนะระดับเดียวกันที่เป็นจุดที่เขาเคยพักตัวลงมา แล้วก็สร้าง ฐานขึ้นไปแล้วก็เสร็จแล้วก็กลับมาพักตัวลงมาในระดับเดียวกันชุดนี้โครงสร้างเหมือนสะพานวิธีมองสะพานเนี่ยมองให้เห็นเป็นหัวสะพานท้ายสะพานนะฮะแล้วข้างล่างเป็นแม่น้ำให้คิดอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราเห็นโครงสร้างนี้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันบอกว่าต่อไปเนี่ยให้เราเฝ้าดู ราคาอย่าให้มี new low ถ้าเห็นราคามี new low แปลว่าสะพานชุดนี้เสียสมดุลมันไปต่อไม่ได้ ถ้าสะพานมันจะสร้างโครงสร้างที่เป็น wave ต่อขึ้นไปเนี่ยมันจะสร้างตัวนี้ให้ตัวมันไปตัว ที่มันลงเป็น low เนี่ยนะครับ low สุดสุดท้ายของมันเนี่ยเป็นจุดฐานแล้วก็สร้างจุดเริ่มต้น แล้วก็สร้างจุด confirm หลังจากจุดตรงนั้นนะมันก็จะเป็นการทำเรื่องของตัว take profit จากว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ในรอบอะไรเงี้ยคิดได้เลยฮะจัดการได้เลยนะครับเมื่อจบเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเขาจะทำรูปแบบเรียกว่าการจบรอบของ wave นะครับมันจะกลับมาที่ในโครงสร้างของตัวอ่อนอ่อนแอเนี่ยตัวนี้ใน RSI นี้เหมือนเดิม จากนั้นเสร็จแล้วเขาจะเริ่มทำสะพาน นะฮะ การทำสะพานเนี่ยนะ ทำได้สองรูปนะฮะคือ RSI รีลงลงมาลึกในระดับเดียวกันหรือราคาที่มันเป็นราคาที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่า กลับมาที่เดิมนะครับ หรือบางคนเรียกว่า double top เอ้ย double bottom triple bottom อะไรใดๆก็แล้วแต่โครงสร้างที่ขึ้นแล้วแล้วแล้วจบเร็วนะครับโครงสร้างอย่างเงี้ยนะฮะเป็นโครงสร้างที่เป็นสะพานแล้วสะพานที่ดีคือเป็นสะพานที่อยู่ด้านบนนะครับที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ลึกดีสุดก็คือขึ้นไปอยู่บนระดับภูเขาอันนี้เป็นสะพานที่มีโครงสร้างที่จะไปต่อแล้วการ take profit ในรอบถัดไปหรือการสร้าง wave รอบถัดไปเนี่ยมันจะเป็นโครงสร้างที่ไปต่อและยาวได้ เมื่อไปถึงระดับของการทำ take profit เราได้ take profit ตรงไหนก็แล้วแต่นะเอาได้กำไรที่เราพอใจนะจากนั้นจะขึ้นไปไหนก็ช่างเขาแล้วเราก็รอจังหวะเขาตรงที่มันมาทำรูปแบบของตัวสะพานอีกครั้งหนึ่งถ้ามีรูปแบบของตัวสะพานอีกทีเนี่ยชุดนี้โครงสร้างนี้เขาจะต้องไปต่อถ้าเขาจะเป็น wave ที่ไปต่อนะครับยิ่งมีเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยเป็นตัวกำกับด้วยที่จะเป็นหนอนเป็นดักแด้เนี่ยเราจะได้เห็นชุดนี้ชัดเลยนะครับแต่ถ้าโครงสร้างของมันเนี่ยตัวสะพานเนี่ยมันเอาไม่อยู่เรียกว่าเสียสมดุลเนี่ยมันจะสร้าง new low คือโครงสร้างของตัว RSI ก็จะลงลึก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 ลงจนกระทั่งเข้าไปสร้างรูปแบบที่เรียกว่าเป็นสะพานชุดใหม่ชุดหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ถ้าเห็นสะพานชุดใหม่ชุดหนึ่งเนี่ยชุดนี้เราเริ่มเตรียมหาสัญญาณขาขึ้นคือต้องหาฐาน หาจุดเริ่มต้นหาจุด confirm และเล่นในจุดเรียกว่า take profit ทำกันเป็นรอบ wave สั้นๆอย่างเงี้ยจบ wave แล้วก็รอเข้า wave ใหม่ เราจะไปใต้ตั้งแต่หนอนจนกระทั่งถึงผีเสื้อ run เป็นผีเสื้อ ผ่านดักแด้เป็นผีเสื้อไป ทำได้ยาวๆเลยครับซื้อขายบ่อยได้นะครับ แล้วไม่ต้องรันยาวไม่ต้องถือแบบยาวแบบไม่ต้องขายถ้าเราเป็นนักเก็งกำไรนะครับ เนี่ยโครงสร้างวิธีคิดให้คิดอย่างนี้ครับนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นไอ้เนี่ยยูนี้ชื่อว่า ไอ ซี ที ก่อนที่เขาจะมาเป็นตัวรันชุดนี้ก่อนหน้านี้เขาก็ทำ wave ที่มันจบรอบสั้นๆมา ค่อนข้างบ่อยมากคือไปแล้วไปไม่รอดสะพานมันคือ wave ที่มันเป็น wave สั้นที่มันไปไม่รอดมันเป็นจุดทำลายจังหวะครับขึ้นไปแล้วไม่ไปต่อแล้วก็ลงมาแต่ว่ายังรักษาระดับได้ อย่างเงี้ยนะครับหลังจากที่เราต้องเฝ้านะครับเฝ้าจนกระทั่งเห็นโครงสร้างของการทำ จุดฐานจุดเริ่มต้นจุด confirm แล้วชุดนี้จะเป็นงานที่เรียกว่าเป็นการ take profit ในระดับใหญ่ แล้วถ้าเห็นถ้าพี่ได้เห็นสะพานนะครับนี่อยู่บนระดับที่เป็นระดับภูเขาด้วยนะครับทรงนี้มันจะไปต่อนะครับ การหลุดของมันเนี่ยมันจะรู้ได้ตรงหลังจากที่เห็นจุด ในในระดับนี้มันก็สร้าง wave ได้นะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดเริ่มต้นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวหาตรงนี้ก็จะเป็นจุด confirm หลังจุดนี้ก็จะเป็นจุด take profit ทำกันเป็นรอบๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีการจบ wave ในรอบของมันเป็นสั้นๆในในชุดของเขานะฮะไม่ว่าเขาอยู่ในระยะไหนเขาจะมี wave wave ของเขาเป็นชุดๆชุดๆออกมาเราแค่ทำตามระบบ wave ขึ้นไปแค่นี้ก็จะใช้ได้แล้วครับ ฝากไว้ดูแล้วกันนะครับผมก็สอนไปอย่างเงี้ยนะครับอยู่ในนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็เห็นกันเองนะครับ ผมยังพี่เปียกผมยังสนใจ ตัวพันสองอยู่นะครับพี่
ไม่เป็นไรคือไม่ไม่ซีเรียสคืออันนี้เป็นการคาดการณ์เกิดไม่เกิดไม่รู้
ผมว่ามัน เป็นตัวเลขนะ <laughs> นะ
แต่ว่าเวลาเราเราไม่ได้เล่นเซ็ต
นะ
ยกเว้นเราเล่นที
เราไม่เล่นเซ็ตเรา
เฟกเราก็อยู่ฝั่ง short อยู่แล้ว
เราอยู่ฝั่ง short อยู่แล้วใช่ครับพี่
เออเพราะฉะนั้นคนที่เล่น ที เฟก ก็ต้องดูเซ็ตอันนี้ไอ้ไอ้คนที่เล่นหุ้น
ดูเซ็ตเป็นหลัก
พอไปดันไปดูเซ็ตมันก็จะจังหวะสวยๆก็จะไม่กล้าเล่น
เล่นหุ้นก็ให้รู้ว่า อ่าโอเค
เออเพราะฉะนั้นอย่าไปใช้
คือคือมี
ตัวพันสองเป็นแบบ
อ่า
มันจะเป็น
อืม
อคติในการเล่นหุ้น
อ่ะครับ ครับ
นะครับครับยกเว้นคนเล่น ที เฟก ก็ดูไปก็เล่น
ก็
short ไป
อืม แต่ถ้าเป็นแนวโน้มที่เป็นขาลงเนี่ยอ่าหุ้นในในสไตล์ที่เราเฝ้าดูอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องรีบ รีบซื้อหรือหรือว่าตัดสินใจเร็วในการซื้อก็ได้ใช่ไหมครับชะลอการซื้อได้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ใช่ก็ดูจังหวะสวยๆ
แล้วก็เสร็จแล้วก็ซื้อในจังหวะอ่า
จังหวะสวยๆ
จังหวะสวยๆในการเข้าเพราะว่ามันยังต่อรองราคาได้เท่านั้นเองถ้าเราจะเอาเซ็ตเข้ามาช่วยในเรื่องการตัดสินใจในการซื้อหุ้นที่เราเฝ้าดูนะฮะ
ใช่
ครับ เมื่อเมื่อยี่สิบห้าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วยังเห็นโครงสร้างที่เหมือนกับจะตีกลับได้ถ้าขึ้นไปแล้วเด้งแล้วไม่หลุดไอ้พันสามร้อยอ่าลงมาเนี่ยนะครับนะมันจะมีโครงสร้างที่อาจจะเป็นโครงสร้างกลับตัวแล้วอาจจะเป็นโครงสร้างกลับตัวที่สวยได้แต่กลับไปที่ประมาณแถวพันสี่ได้นะครับโครงสร้างก็จะเป็นโครงสร้างที่ไปได้แต่ ชุดนี้เขาเขาทำภาพให้เราเห็น นะ คำถามชุดนี้เนี่ยผมเห็นอะไรใน wave ผมก็บอกว่าผมเห็นสะพานละ
อืม
สะพานที่ทำด้วยสะพานที่ทำด้วย ด้วยราคานะครับด้วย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 ตัวแท่งเทียน RSI ดูมันดูดูเหมือนยกนะครับ แต่ว่า RSI บอกว่าไอ้สะพานนี้บอกว่ามันเกิดขึ้น ถ้าสะพานมันจบแค่ตรงนี้นะครับพี่เปียก
อืม
มันจะสวยอ่ามันจะสวยครับที่จะเป็นสัญญาณของการกลับตัวที่จะเป็นงานขึ้นต่อได้นะครับ แต่ถ้ามันไม่มันยังไม่พอนะครับ มันมีมันมีจุดที่ลงลึกได้อีกนะครับ ถึงประมาณแถวพันสองห้าสิบครับแถวพันสองห้าสิบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เล่นแล้ว
ถ้าลงลึกมาถึงขนาดเนี้ย
เออ
พี่พี่พี่จะเห็น RSI นะครับมันลงมาทำชุดสมดุลที่ ที่ตัว RSI ที่ระดับเดียวกันนะครับ แล้วแถวนี้เราจะนั่งเฝ้าสัญญาณที่เรียกเป็นฐานแล้วก็จุดเริ่มต้นจุด confirm เพื่อที่จะมีสัญญาณในการกลับตัวขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
อ่าอันนี้เราก็ไว้เล่นทีเฟกนะ
มันเป็นจังหวะของการทำ
เราไว้เล่นจังหวะ
ไอเล่น TFEX ใช่ครับพี่
อืม
<laughs> ใช่ใช่ใช่ เพราะฉะนั้น TFEX เราก็เลยวางโครงนี้ฮะเราเล่นเรายังคงเล่นฝั่ง
อืม
short เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย วางตำแหน่งเข้า short สูงไปนิดนึง ทำให้เราก็ไม่ได้ของนะครับ ราคาก็ลงมาชุดนี้ เพราะฉะนั้นชุดนี้มันก็เลยวางชุด วางวางวางชุดในการที่จะเล่นเพื่อเอาของ ถ้ามันมีจังหวะ rebound ของตัว TFEX อ่ะมันจะมีค่อนข้างความสะบัดค่อนข้างสูงเนื่องจากผมใช้ time frame สามสิบนาทีเอามาใช้เนี่ย อาจจะได้ของที่แถวประมาณแถวแปดศูนย์สี่ ถ้าได้แปดศูนย์สี่มาแล้วก็ไม่ข้ามเหนือแปดศูนย์สี่ขึ้นไป มันยังคงเป็นฝั่ง short อยู่นะ
อืม
ได้ของมาก็ take profit กันเป็นระยะระยะนะเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ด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 หกเจ็ดอะไรเงี้ยครับ เล่นกันเป็นรอบสั้นๆอย่างเงี้ยฮะ ทองคำนี่ เอ่อผมว่ามัน sideway แล้วนะพี่ <laughs> ผมว่ามันเป็นโครงสร้างที่คุณไวคอฟเขาก็บอกว่าชุดเนี้ย น่าจะเริ่มระบายเข้าเข้าสู่เริ่มระบายแล้วนะ เพราะว่าโครงสร้างเขาเป็นโครงสร้างที่ เริ่มมีสัญญาณของการอ่อนแรงในเรื่องของตัวราคาที่จะจะจะพยายามผลักตัวขึ้นไปได้ ล็อตนี้ถ้าหลุดลงมานะครับ แล้วก็ยืนเข้าในกรอบนี้ไม่ได้ ก็จะเข้าสู่รูปแบบของการทำระบายของ เพราะฉะนั้นแนวรับที่ใครจะรับทองก็รอแถวเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยก็แถวประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยแถวเนี้ย ที่วางโครงสร้างไว้ นะครับ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างจากทางทาง wave นะครับ คือเนื่องจากเราใช้ wave เราใช้เรื่องเรื่องของ wave เข้ามาอธิบายแล้วก็คาดการณ์เนี่ยนะเพราะฉะนั้น ผิดถูกเนี่ยให้ตลาดเขาเป็นคนบอก แต่ว่าเราวางแผนไว้ว่าโครงสร้างถ้ามันเป็นรูปแบบอย่างนี้ก็แปลว่าใช่ เราก็ take profit ในรูปแบบ แต่ถ้ามันไม่ใช่เราจะรู้ว่าโครงสร้างนี้มันเป็นโครงสร้างที่จะเปลี่ยนทางจากจากเดิมที่เราวางแผน เราก็จะปรับปรับฐานแล้วก็จะปรับแผนกันนะครับ มาดูไอ้ไอ้หุ้นที่เป็นหุ้นในระดับเอ่อที่ตลาดเขาลงแรงๆแรงๆนะครับ ไอ้หุ้นห้าตัวที่อยู่ในระดับของเกษตรนะครับก็ยังเล่นได้อยู่นะครับพี่ ซี พี เอฟ เมื่อวันที่ยี่สิบห้าเป็นแบบนี้ ซี พี เอฟ ในวันที่อ๋อนี่วันที่สองนะครับผมลืมแก้วเนี่ยวันนี้เราแก้เป็นวันที่สอง สองวันนี้นะครับ เอ่อเล่นเล่นเหนือด้านบนแล้วก็รอของไม่ได้ของนะครับแต่ว่าไม่ตามนะฮะไม่ตาม ใครมีก็ขึ้นไประบาย โครงสร้างเป็นอย่างนี้ครับมีโครงสร้าง ชุดนี้นะครับแล้วชุดพักตัวเนี่ยเหมือนกับชุดนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าจบจบรอบในตัวเขานะครับมันลงมาที่ในระดับเดียวกันนะอย่างนี้อย่างนี้ไม่เรียกสะพานนะอย่างนี้เขาเรียกเขาเรียกว่าจบ wave wave ในระดับสูงนะครับชุดนี้เดี๋ยวเราจะต้องทำโครงสร้างที่เห็นเป็นรูปแบบของตัวสะพานหนึ่งหนึ่งรอบนะจากตรงนี้แล้วก็จะวิ่งต่อขึ้นไปด้านบนเราจะเห็นโครงสร้างที่ราคาวิ่งไปต่อนะฮะแต่ว่า RSI เนี่ยเหมือนกับจะอยู่ใต้ตัวระดับของ over over overbought นะครับ ตอนนี้ก็แถวนี้ก็จะเป็นจุดระบายจุดระบายของก็จะพาราคาไประบายของ ก็ ถ้าใครเล่นสั้นอยากเล่นอยากลุยก็ลุ่นไปแต่ว่าในทางเทคนิคของผมผมว่าไม่ตามนะครับในตลาดแบบนี้นะครับ ไก่ตัวไก่กลางไก่กลางก็เข้าโซนของแนวรับมาแล้วนะครับเหลือแค่ พักตัวตรงนี้ถือว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นแล้วกำลังหาการข้ามในระดับ สิบสองบาทหกสิบ ขึ้นไปแล้วก็พักตัวที่ไม่หลุด สิบสองบาทหกสิบ มาเป็นจุด confirm ผมรอจุด confirm แล้วแถวนี้ย่านนี้จะเป็นจุดในการที่ทำ take profit ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแถวนี้ตลาดแบบนี้แนวโน้มตลาดที่บอกว่าเป็นขาลงเนี่ย เราอย่าหวังไกลนะครับเอาสั้นๆแล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ใส่กระเป๋านะอันนี้ผมถือว่าโชคดีแล้วถ้าไม่บ่อยเดี๋ยวมันก็ได้เองนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในในในเงินลงทุน เอ ที เอ ก็ยังไหวอยู่นะครับยังถือว่ายังไหวอยู่นะหลุดแนวรับแรกมาแล้วที่วางไว้นะฮะมีแนวรับที่สองแถวลง สิบเก้าจุดห้า ถ้าเด้งแถว สิบเก้าจุดห้า ได้ก็ถือว่าจะเป็นการสร้างชุด เป็นการจบ wave ในชุดเขาแล้วเพื่อที่จะจะทำตัวเป็น wave เป็นการต่อ wave ชุดต่อไปเพื่อจะเล่นต่อในระดับ ถือว่าเป็นระดับของดักแด้นะครับเป็นระดับที่เราสามารถจะเล่น โครงสร้างของ ราคานะที่ได้คำใหญ่ๆนะครับ แต่แนวรับต้องไม่หลุด สิบแปดจุดห้า ลงมาถ้าหลุด สิบแปดจุดห้า ลงมานี้คือโครงสร้างของการโต ของของ เอส ที เอ เนี่ยไม่ได้ไปต่อนะครับก็คือจบรอบแล้วก็จะกลับมาเป็น ภาพหนอนมาอีกทีหนึ่งก็ดูแลอย่าให้หลุดนะครับแนวรับที่ดีคือ สิบเก้าจุดห้า แนวรับที่หลุดคือ สิบแปดจุดห้า นะครับ ตัว ที อี จี เอช ก็ยังเล่นได้นะครับยังเล่นได้อยู่กับเล่นเหมือนคล้ายๆตัว S A ตัว เอส ที เอ เลยนะเมื่อกี้นะครับแนวรับให้ไว้แบบนี้นะครับ เนอร์เนี่ยพี่แนวเนอร์เนอร์เนี่ยทำรูปแบบที่เรียกว่าเป็นสะพานแหละ เออลงมาทำรูปแบบของสะพานเป็นจบรอบชุดนี้นะครับแล้วชุดนี้แค่รอสัญญาณในการที่ตีขึ้นไปเป็นจุดฐานจุดเริ่มต้นแล้วก็จุด confirm เราจะได้ จะได้ภาพใหญ่ขึ้นไปชุดหนึ่งนะขึ้นจะไปเล่น ก็ตามนะฮะอย่าให้หลุดเอ่อ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ก็สบายใจได้นะครับ โอเคอ่าเนอร์เนอร์ก็ได้มา ได้มาคือได้ซื้อแล้วล่ะนะจังหวะนี้ได้ซื้อแล้วมีโครงสร้างเป็นสะพานซ้อนสะพานอีกเนี่ยนี่ไงฮะรูปสะพานที่ผมพูดถึงนะครับแล้วก็ RSI ราคา RSI ก็เป็นสะพานด้วยราคาก็ทำสะพานด้วยชุดนี้แค่รอจังหวะในการเด้งกลับเท่านั้นเองนะครับรูปแบบที่เป็นจุดฐานจุดเริ่มต้นจุด confirm แล้วแล้วก็จุด take profit นะครับทำกันไปแบบนี้ สารต้นเทเหลือสามตัวแล้วฮะจากห้าตัวนะครับ Advance ยังเล่นได้ในกรอบ สองศูนย์หกไป หนึ่ง สองหนึ่งสี่นะครับหรือไปแค่สองหนึ่งหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ เอาแค่ประมาณสี่บาทห้าบาทแล้วก็เอาก็แล้วนะครับเพราะว่าแนวโน้มตลาดแนวโน้มลงเนี่ยเราหวังไกลไม่ได้ ถ้าเอาตลาดถ้าเอาแนวโน้มมาคุยด้วยก็คงบอกว่า ใจเย็นในการซื้อใจร้อนในการขายสักหน่อยหนึ่งนะครับ อินทัชก็ยังพอไหวอ๋อแต่อินทัชนี่โครงสร้างเหลือสุดท้ายนะนะเป็นนะเป็นสุดท้ายที่มองมองโครงสร้างนะครับที่จะเป็นโครงสร้างที่จะกลับได้ คือไม่หลุด เจ็ดสิบจุดห้า เนี่ยโครงสร้างจะเป็นโครงสร้างที่เป็นขาขึ้นถ้าหลุดมาเนี่ยจะพักตัวก่อนก็ได้ถ้าใครเล่นเก็งกำไรอ่ะมันจะเล่นเก็งกำไรได้ยากแล้วนะฮะ ทูยังไปต่อกันนะครับไม่มีโครงสร้างไม่เหมือนการระบายของนะมีการทำสะพานเชื่อม เป็นสะพานเป็นสะพานเชื่อมเว็บในในระดับที่อยู่เหนือระดับภูเขาด้วย โครงสร้างอย่างเงี้ยเป็นโครงสร้างที่พอจะเห็นโอกาสของการไปต่อของตัวราคาได้แล้วมีโครงสร้างถ้าเราอ่านโครงสร้างย่อยเราเห็นว่าเราใช้ตัวนี้เป็นฐานได้ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นได้ตัวนี้เป็นจุดพักตัวไอ้เป็นจุด confirm ได้ถ้าไม่หลุดจุด confirm ตรงนี้ที่ราคาประมาณแถวแปดบาทแปดสิบนะครับโครงสร้างนี้ เข้าหาจุด take profit ได้ต่ออีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็สรุปภาพว่าที่พอจะเล่นได้ก็กลุ่มอุตสาหกรรมเอ่อเกษตรแล้วอุตสาหกรรมอาหารก็ห้าตัวนี้ครับ สารสนเทศก็สามตัวนี้นะครับ Advance Ad Intouch แล้วก็ True เรื่องสื่อสารหมดเลย ส่วนไอ้หุ้นนางฟ้าที่เคยไปวางไว้สิบเอ็ดตัวนะครับ ตอนนี้ตัด เอ็ม ที ซี ออกตัด ซิด บี ออกตัด ที ยู ออกตัด วา ออกนะที่เหลือเนี่ยยังพอเล่นได้ในช่วงที่ตลาดขาลงเขาก็ยังไม่ลงกับเรานะครับ ผมมอง ไอ ซี ที ไว้นะครับตัวนี้ ที่พอจะเล่นได้ต่อนะครับ ประมาณนี้ครับ
โอเคโอเค
<laughs> สำหรับในการที่แนะนำแนะนำหุ้นในเชิงของการวิเคราะห์ด้วย
ได้
wave นะครับแบบไม่ต้องอ่าน wave นะครับพี่
โอเคครับ ได้ครับ
ครับเดี๋ยวพบกันครั้งหน้า วันที่เก้ากรกฎาคมนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณพี่เปียกมากนะครับ
ครับผม
ขอบคุณแฟนเพจทุกท่านนะครับที่ติดตามกันนะครับ ก็สแกนหุ้นสแกนเข้าไปได้นะฮะแล้วก็ไปคุยกันในห้อง Open Chat นะที่เรามีคนประมาณแปดร้อยกว่าคนนั่งคุยกันอยู่ในนั้นนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่เปียกครับครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ